สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเขียวพาปั่นนะครับผมวันนี้ก็มาจัดกันอีกแล้วนะครับสำหรับBuffalo Win นะครับผมโอเคครับผมวันนี้พกทุนมาที่ 50,000 บาทนะ ขอจัดหนักจัดเต็มนะครับสักวันหนึ่งนะโอเคครับผมมา ช่วยลุงลุ้นดีกว่าว่าวันนี้จะไปถึงเท่าไหร่นะผมมาก่อนรับชมคลิปก็ลืมอ่านคำเตือนนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีก็ไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผมไปครับผมมา เอายังไงดีครับวันนี้เริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดีจะหนักจะเต็มไปเลยปะล่ะ ไป ลองเชิญก็ bet 2,000 ก่อนนะปะ ไปครับผม ใครที่กำลังดูอยู่ก็ลืมฝากกดติดตามลุงเขียวด้วยนะครับผมมา มาแล้วผม 12,000 เปิดได้สวยงามครับ มาแล้วผมฟรีเกม ไปครับ ขอตัวแพงๆก่อนละกันมา อะไรก็ได้อะสัตว์ใหญ่ขอสัตว์ใหญ่หน่อยดิโอ้โห มา ขอสัตว์ใหญ่แบบนี้แหละครับมาสวยงามครับสวยงามแบบนี้ ยังไงโอ้โหไม่จับคู่เลย ยังไงมาก่อนอะไรก็ได้มาก่อนจังหวะนี้ เอาหมดอะ นี่ไงไป ต่ออีกหนึ่งครับยังไหลต่ออีกหนึ่ง เรียบร้อยครับผม 15,000มาดิ โอ้โหแมวมาไม่ใช่แมวดิสิงโตดิหรือว่าเสือ วายคู่ว่ะสวยงามแบบนี้ ได้เงินนะ เนี่ยโอ้โหไม่ไปสุดอ่ะมันไม่สุดให้ผมอ่ะท่านผู้ชมโอ้โห 35,000 เลยนะ มาเอาดิ เยี่ยม โอ้โหเรียบร้อยผมหรือว่าใครที่อยากจัดหนักจัดเต็มเหมือนแบบลุงเขียวก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยฝากกลุ่มลุงเขียวไว้ด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็มีตารางช่วง bonus time เครดิตฟงเครดิตฟรีอะไรก็มีหมดนะครับผมไปครับฝากกดติดตามด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม แสนทะลุแสนแล้วดอกช็อตเมื่อกี้ เอาเรื่องจัดนะ โอ้โห116,000นะ ไปครับไปกันต่ออีกหนึ่งหมุนครับของฟรีครับของแถมไม่ใช่ฟรีดิ โอ้โหเรียบร้อยครับผม180,000นะ รางวัลรวมครับผมโอ้โห183,800 บาทครับผม ไปกันต่อครับ ยาวๆวันนี้ แบบนี้ครับผมตัวแพงครับ มาสักทีเถอะสักทีเถอะสักทีเถอะ ไป สักทีเถอะครับผมดู เอาวะ มาอีกครับผมไหลไปอีกครับ เรียบร้อยผม คูณ6ไปดิ25,000เอาเรื่อง เป็นไงครับผม เยี่ยมเยี่ยมไหลไปครับผม <laughs> เป็นไง ข้ามไปเลยครับผมโอ้โห150,000ไปครับ จัดไปเลยครับเต็มแม็กครับผมเต็มแม็กครับแบบนี้ เต็มแม็กครับ มีกระสุนเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผมแบบนี้ มาอีกหนึ่งหมุนมาอีกหนึ่งหมุน มาครับผม ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องนะครับ ยังไงขอแพงๆก่อนมาแล้วครับผม A มาก่อนเลย ได้อยู่ถ้าไหลต่อนะถ้าไหลเนี่ยเห็นไหมมา11,000แพงๆหน่อยโอ้โหดูเนี่ย แพงๆดิแพงๆดิ ได้อยู่ มา นี่ไง ฟรีอีกเปล่า ฟรีฟรีเปล่า ยังไง ได้อยู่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 โอ้โหแบบนี้ไหลต่อเรียบร้อยครับผม 70,000อะไรก็ได้อะชั่วโมงเนี้ย มาอะไรก็ได้ครับผม อะไรก็ได้ครับผมแบบนี้สวยงามลูกชาย กระทิงโคตรดุอ่ะวันเนี้ย มาครับผม ยังไงต่ออยู่นะ นี่ไงคูณ10ไป130,000ไปดิ มาไปกันต่อครับยาวๆนะอีก3หมุนนะ นี่ไง ยังไงยังอยู่ครับผม เอ้ยช็อตสุดท้ายยังอยู่ครับผมมาคูณ14นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่านั้นนะ เท่าไหร่เท่านั้นนะผม มาเรียบร้อยผม 6,000 คูณ 15ไปดิ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมใครอยากตามมาครับรู้ดีครับผมลูกค้าเก่าผมรู้ดีนะ เถื่อนๆแบบนี้ผมมีที่ของผมที่เดียวนะ มา นี่ไง ต่อเป้าต่อเป้านี่ไงโอ้โหเรียบร้อยผม ต่อดิ4ตัว5ไหม โอ้ยคูณ5ไปแล้วครับผมท่านผู้ชม12หมุนคูณ5ไปแล้วนะหรือเปล่านะโอ้โหมันไม่สะสมให้คูณให้หรอ มาไม่เป็นไรครับผมเก็บตัวคูณใหม่นะ นี่ไงครับผมสวยงามครับม้ามาแบบนี้6คูณ6ไปแล้ว เรียบร้อยครับ 14,000โอ้โห ตัวแพงไปไหนหมดเนี่ย กดทีนึง ตัวแพงไม่คู่เลย เฮ้ยเสือไม่มาเลยเหรอนี่ไงหมาป่าเสือแมวมาเลยอะไรก็ได้ครับผมวาย2ตัวแบบนี้ครับ ขอสัตว์หน่อยยังอยู่ครับผมเอ้ยสวยงามลูกนี่ไงมาครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับไหลไปแบบนี้ครับผมเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องมา แบบนี้เอาเรื่องครับผมโอ้โห ตัวแพงเข้าด้วยเอาดิเรียบร้อยครับผมคูณ7ไปครับผม 60,000 คูณ7ครับ คิดเอาเองครับผม เรียบร้อยครับผม แตกลานครับ Super mega ไปดิ ทะลุไปดิลูกโอ้โหเรียบร้อยครับผม1 ล้านบาทนะครับ 400,000นะผม มา 1.2 ล้านแล้วเว้ย ยังไงอีก2ทีอะไรก็ได้ครับผมจังหวะนี้ แถมเป้านี่ไงครับผมของแถมครับมาอีกแล้วครับผม ร้อยครับผม ไหลเป็นโจ๊กครับผมไหลเป็นโจ๊กครับผมบอกแล้วผมโอ้ยเป็นไง ร้อยครับผมไหลเป็นโจ๊กครับ นี่ไง 700,000วันนี้จะหนักจัดเต็มครับผมเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันแล้วผมใครที่ชอบคลิป แบบนี้ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลุงเขียวไปด้วยนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ